สวัสดีค่ะ เดินมา จะบอกว่ากลางถึงกลางป่าแล้วมันก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะป่ามันกว้างมาก แต่ก็เดินมาไกลพอสมควร จะพาไปดูเห็ด Hen of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ ที่เพิ่งจะมาเกิดเป็นครั้งแรกที่ตอโอ๊ก ตอใหญ่ที่โค่นมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ ปีนี้มีเฮนมาเกิดกอนึง จะไปดูว่าที่เหลือไว้นั่นน่ะ มีใครเก็บไปหรือเปล่า ทุกปี มันจะมีเฮนอยู่ตามซอกโอ๊กนี่นะคะ แต่ปีนี้ไม่มี ลองไปดูตรงนี้สิ คิดว่าตรงจุดนี้ก็ไม่มี ไม่ใช่ว่ามีใครเก็บไปก่อนนะคะ ไม่ใช่ เพราะมาดูตั้งแต่ช่วงเฮนเกิด ช่วงที่เฮนเริ่มเกิดแล้ว ตรงนี้ไม่มี ทุกครั้งจะมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่มาเจอครั้งแรกนะคะ ปีต่อมาอยู่ตรงจุดนี้ แล้วปีถัดมาอยู่ด้านหลัง ปีนี้ไม่มีเลย ส่วนผัก นี่คือผักหนาม นี่ ต้นผักหนาม เดินขึ้นไปบนนั้นก็มีเฮน ปีที่แล้วเจอเฮนอยู่บนนั้น อยู่บนเนินนั้น กี่กอจะไม่ได้แต่สวยนะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วเจอกอหนึ่งนั้นก็สวย แต่เป็นกอเล็กๆ จะพาเดินไปเลยค่ะ เดินแบบไม่ตัดคลิปนะคะ เงียบมาก ถ้าหากไปอีกด้านหนึ่งของป่านี้ มันก็จะมีเห็ดหูหนู มีนางรม และมีหลินจือ แต่คงไม่เดินไปทางด้านนั้น มี Chicken of the Wood ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มีเห็ดอะไรบ้าง เพราะว่าไม่เคยไปเดิน ไม่เคยมาป่านี้ ในช่วงที่ใบไม้เต็มพื้นแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรก จะถึงแล้วค่ะ ถ้าอยากจะเจอเห็ดเนี่ย ถ้าเดินตามทางเนี่ย มันจะเจอบ้างไม่เยอะ ถ้าอยากเจอมากๆค่ะ ต้องลุย ลุยเข้าไปกลางป่า แต่วันนี้ไม่ลุยนะคะ เพราะไปลุยมาแล้วเมื่อ 2-3 อาทิตย์นะ ไม่มีอะไรเลย ดูใบไม้ ไม่ใช่น้อยๆค่ะใบไม้ที่หล่นลงพื้น จากนั้นอากาศจะเริ่มเย็นหิมะก็จะคลุม ความชื้นพอ แต่ ทำไมเห็ดผึ้งไม่มี ฟังเสียงเดินค่ะใบไม้เยอะนะ ป่านี้ดีทางเดินไม่มีหินก้อนใหญ่ๆจะไม่เหมือนป่าที่ว่ามีหมีป่านี้ไม่มีหมีนะคะ ป่าที่มีหมีนั่นน่ะ ก้อนหินก้อนใหญ่ เดินสะดุดที นี่เป็นต้นเบิร์ช แล้วเป็นเบิร์ชที่ตายแล้วด้วย ทำไมไม่มีเห็ด ยาเบิร์ชโพลีพัว เบิร์ชชนิดนี้ เห็ดนางรมชอบมาเกิดด้วยนะคะ จะมีใครบ้างนะเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปพาเดินป่าเดินป่าจริงๆยังไม่เจอกวางตัวแม้แต่ตัวเดียว เห็นไหมคะมันไม่มีคน เพราะนักล่าเห็ดเขารู้ว่าช่วงนี้มันไม่มีหรอก Hen of the Wood น่ะ Chicken ก็ Chicken นั่นคือแม่ไก่ส้ม ก็แก่ไปแล้ว แก่เกินกินค่ะ นี่เห็นไหม ไม่มีเห็ดอะไรเลย จะถึงแล้วค่ะ ไปดูซิว่าจะยังอยู่ไหม ปีก่อน เดินหาเห็ด ปีก่อนจำไม่ได้แล้วว่าในป่านี้ อ้อมยังเยอะค่ะ Hen of the Wood ก็ได้หลายตัว มาเจอเดิน เรื่อยไปเรื่อยไป มาเจอเห็ดปวกเมืองหนาว อยู่ที่เนี้ยอยู่ตรงบริเวณเนี้ยดอกสวยสวย ดอกเดียว เจอดอกเดียวนี่ไงคะตอโอ๊กโอ๊กต้นนี้ เขาตัดไม่ได้โค่นเอง อาจจะโค่นเองแต่ส่วนนี้เขาตัดไปดูซิยังอยู่ไหม โค่นมาเนี่ย3 ปีแล้วนะคะ ไป ยังอยู่ค่ะ ไม่มีใครเก็บไป ดีใจจังเลย นั่นไงคะ ยังอยู่ วันนั้นนะตัดไปครึ่งหนึ่ง ดอกเล็กๆ โตกว่ากำปั้นหลวมๆหน่อยหนึ่ง ที่ต้องตัดไปเพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ย เห็นจะตอ จะดอกใหญ่ แล้วนักล่าจะเห็น เมื่อนักล่าเห็นเขาก็จะเอาไปก่อน คือเขาจะงัดไปก่อนที่จะมีสปอร์ นี่ กอใหญ่นะนั่นน่ะ หอมจัง เป็นว่าเห็นยังอยู่นะคะ ไหนลองดูสิ นี่เป็นปีแรกที่เห็นเกิด ปีหน้าคงจะเกิดอีก ดูซ้ายขวาสิ มีคนไหม โอ้ ดีใจที่เห็นยังอยู่ ไหนไปดู จะไปดูอีกตอหนึ่ง คิดว่าไม่มีแต่จะเดินไปดู ปีที่แล้วมากับลูกสาว ปกติลูกสาวจะไม่เดินป่าเห็ดนะคะ ปีนั้นเขาเดินมาด้วย อุ้มเห็นออกจากป่า กี่ถุง ประมาณ4ถุง ลูกหิ้ว2ถุงแม่หิ้ว2ถุง งามมากเลย แล้วเอาไปไว้ที่ท้ายรถเสร็จแล้ว เดินเข้ามาขนเห็นอีกนะคะ เพราะว่าที่รอบตอโอ๊กที่ทางเข้าน่ะ เห็นไม่มีใครเก็บ ซึ่งปกติแล้ว เขาจะงัดไปตั้งแต่เป็นกอ เป็นดอกอ่อนๆ ถึงได้บอกว่าปีนั้นน่ะ นักล่าคงไม่อยู่ คงไปต่างเมือง เห็นถึงได้โตเต็มที่ โตเต็มที่แล้วดอกสวยกลีบสวย ไม่มีเศษดิน ไม่มีเศษไม้ผุเลย คิดว่าเป็นต้นนั้นนะ นั่นนะคะ ต้นใหญ่ๆ เพราะว่าเวลาเดินมา มันจะมองเห็นได้ชัดมาก คนเดินหาเห็ดเนี่ย เขาจะมองเรื่อยไป เขาจะรู้ว่านั่นคือเห็ด แต่คนที่เขามาเดินออกกำลัง เขาไม่ได้ดูหรอกค่ะว่า มีเห็ดอยู่ที่ไหน เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเดิน นี่น่าจะมี เพราะ2อาทิตย์ที่แล้ว 3อาทิตย์ที่แล้วมา มันไม่มี คิดว่าเป็นตอนี้จำได้ เป็นต้นนี้ เป็นโอ๊กยังเป็นๆนะคะ โอ๊กเป็นๆแล้วก็มีบาง คือมันปนกันทั้งโอ๊กที่แก่มากแล้ว แล้วก็ คือต้นเนี้ยเป็นโอ๊กที่อายุมากแล้วนะ นี่แหละตรงนี้แหละค่ะ มองมาสีขาวเห็นชัด เลยรีบตัด เพราะว่าคนนักล่าเขามองมาเขาจะเห็น พอเขาเห็นแล้วเขาจะรู้ว่าที่ตอเนี้ยมีเห็น แล้วเขาก็จะจำไว้ว่าปีหน้าเขาต้องมา เนี่ยค่ะ ไม่มี เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในซอกอย่างเงี้ย เห็นจะสวย เพราะว่ามันเป็นซอกที่กว้าง ตรงนี้ไม่มี ไม่มีแม้แต่กอเดียว เนี่ยถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย เห็นจะสวยมาก ปีหน้าเขาคงเกิดค่ะ จะไม่เดินละ จะไม่ลุยไปดูตรง ไม่ลุยดีไหม มันเหนื่อยค่ะ กลัวจะไม่เจอ ไหนดูสินี่คืออะไร อยากจะไปดูอีกจุดหนึ่ง แต่ไปแล้วกลัวไม่เจอ เพราะว่าเมื่อ3 อาทิตย์ไปมาแล้วมันไม่มี นี่เป็นเห็ดปลวกนะคะ นี่เห็ดปลวกเมืองหนาว เนี่ย สีนี้ นี่แหละที่มาเจอ เห็ด ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว เห็ดนางรม เห็ดนางรมสีขาวเห็นไหมคะ ซากก็ยังอยู่ นะ ซากยังอยู่เยอะด้วยนะ นั่นน่ะ ซากตรงนั้นก็ยังอยู่ ดอกโต แต่มาเจอเขาแก่เต็มที่แล้ว จะไปเดินฟากนู้น ป่ามันกว้างมากค่ะ จะไปเดินอีกฝั่งนึง ไม่ไปลุยค่ะ คิดว่าไปข้างในก็ไม่มีแล้วมันเดินไกล มันจะเสียเวลา คิดว่าไม่มี จะกลับไปอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งที่ว่ามีนักล่าแย่งเห็ดจากมือ จะไปดูเผื่ออีกจุดหนึ่งเห็นหลงมา เนี่ยเวลาพอตัดสินใจจะไม่เดินมันก็สองจิตสองใจ ทั้งๆที่รู้ว่าเดินไปมันไม่มีหรอก มันเลยหน้าที่จะมีเห็นแล้ว เดินลัดดีกว่าค่ะ ไม่เดินอ้อมตรงนั้น โอ้ เดินอ้อม เดินอ้อม ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ อุตส่าห์สละเวลามาดู มาเดินป่ากับป้า ทั้งๆ ที่ไม่ได้เก็บเห็ดให้ดู ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ปีหน้าคงได้งัดเห็ดในป่านี้ น่าจะมากกว่า 10 กอ ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ สวัสดีค่ะ